วันนี้เห็นว่ามีการออกมาขอโทษประชาชนด้วยใช่ไหมคะ
ก็เป็นทางกระทรวงสาธารณสุขนะฮะและก็ ทางผู้บริหารระดับสูงที่เกี่ยวข้องนะที่ได้มา ตั้งโต๊ะแถลงข่าวกันนะครับเมื่อ ช่วงบ่ายของวันนี้และก็หนึ่งในนั้นก็เป็น ทางด้านของ ผู้อำนวยการนะครับ สถาบันวัคซีนแห่งชาตินะครับที่ ได้มานั่งแถลงข่าวนะครับในวันนี้ด้วยโดยได้ มาชี้แจงเรื่องของการจัดหาวัคซีนว่าไม่สามารถดำเนินการได้โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะครับต้องมีการทำงานใน รูปแบบคณะกรรมการซึ่งการตัดสินใจต้องนำเข้าคณะทำงานในแต่ละชุดที่เกี่ยวข้องเพราะมีความเพราะมีความเกี่ยวพันทางด้าน ในหลายๆด้านนะครับในหลายๆด้านและก็ ในการดำเนินการของภาครัฐที่มีระเบียบที่เกี่ยวข้องนะครับก็เลยมีเรื่องของความจำเป็นนะต้องใช้เวลาในการดำเนินการแล้วก็เป็นที่มานะครับของความรับรู้ว่าการจัดวัคซีนอาจจะไม่ทันตามจำนวนที่คิดว่าควรจะเป็นได้นะครับซึ่งทั้งหมดก็
อืม
เป็นเรื่องของข้อจำกัดที่มีด้วยส่วนหนึ่งแต่
ค่ะ
นะครับทางผอ.เองก็บอกว่า ต้องกราบขออภัยพี่น้องประชาชนนะครับที่ทางสถาบันวัคซีนแห่งชาติแม้ว่าจะได้มีการพยายามเต็มที่แล้วนะครับแต่ก็ยัง จัดหาวัคซีนได้ไม่เพียงพอต่อสถานการณ์นะครับซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิด
ค่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็น
อืม
คำกล่าวข้อแถลงนะครับในเบื้องต้นส่วนหนึ่งนะ
เดี๋ยวนะซึ่งเป็นสถานการณ์ที่เราไม่คาดคิดเหรอคะ
ครับ
อืม
อืมนะฮะ ก็เรื่องของสถานการณ์การระบาดที่แบบว่ามันมันมีมานะครับที่เจอมาในรอบนี้นะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะผมหยิบมาส่วนหนึ่งนะครับจริงๆแล้วก็มี
อืมอืม
คำกล่าวว่าถ้อยแถลงที่ก็ยาวไปกว่านี้มีรายละเอียดที่มากมากกว่านี้นะครับแต่ทั้งนี้เนี่ยโดยสรุปแล้วก็คือว่าก็ต้องขออภัยนะครับพี่น้องประชาชนนะครับในสิ่งที่แบบว่า
อืม
วัคซีนที่ที่มันได้มาเนี่ยมันก็มีเรื่องของ ข้อจำกัดในบางส่วนเรื่องของ การที่จะได้มาในระเบียบหรือว่าข้อข้อจำกัดที่มันมีในบางส่วนนะครับมันก็เลยทำให้วัคซีนที่ได้มาเนี่ยมันไม่เพียงพอต่อสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่
ผู้อำนวยการสถาบันวัคซีนแห่งชาติก็บอกนะคะว่าการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมทั้งปีนี้และปีหน้าโดยในปี หกห้า เนี่ยพิจารณาดำเนินการกับผู้ผลิตรุ่นที่สองหรือวัคซีนที่จะสามารถตอบสนองกับไวรัสกลายพันธุ์ได้โดยมีเป้าหมายให้ส่งมอบได้ตั้งแต่ไตรมาสหนึ่งของปี
อ่า
หกห้า
อืม
เป็นสิ่งที่ต้องเร่งดำเนินการจำเป็นต้องจองวัคซีนล่วงหน้านะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็ อย่างที่บอกนะคะเรื่องของโคแวคใช่ไหม
ครับ
ก็ตอนนี้ก็ตัดสินใจแล้วเข้าโครงการโคแวคแล้วใช่ไหมแต่ว่ายังไม่ได้มีการลงนามในการจัดหาวัคซีนร่วมกันผ่านโคแวค
ก็ ใช
แต่เจรจาส่งข้อความประสานงานไปยังองค์กร
่ ฮะ
ภาคีแล้วที่จะขอเจรจาจัดหาวัคซีนร่วมกับโครงการโคแวคแต่ก็อย่างที่บอกว่าถ้าจะได้มาก็คือปี หกห้า นะคะ
ฮะ